สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ตลาดอุทุมพรพิสัยนะครับ อันนี้เส้นหลังอำเภอนะครับ จะพาชมตลาดอุทุมพรพิสัยนะครับ บรรยากาศที่ตอนเป็นเด็กนี่ต้อง แอลพอแอลแมมาตลาดครับนี่แหละครับ ดู บรรยากาศปัจจุบันนะครับของอุทุมพรพิสัยนะครับ นี่คือเส้นหลังอำเภอตอนเช้าๆก็จะมีตลาดเช้านะครับ เริ่มตั้งแต่ ตี 1นะครับจะคึกคักจนถึงประมาณ7 โมงเช้านะครับ เส้นนี้นะครับ แม่ค้าแม่ขาย ออกมาค้าขายกันช่วงเขาเรียกว่าตลาดดึกนะครับ ใครมีการมีงานก็จะมา ซื้อของไปหรือว่าแม่ค้า ในหมู่บ้านก็จะออกมาซื้อ วัตถุดิบต่างๆ เพื่อจะ ไปขายต่อนะครับ นี่คือ เรียกว่าถนนเส้นเศรษฐกิจของอุทุมพรพิสัยช่วง ดึกๆนะครับ ตี 1ตี 2นะครับ ขวามือเราคือโรงเรียนแดงนะครับ เราจะเลี้ยวซ้ายเพื่อเข้าเส้นสถานีรถไฟนะครับ ชื่อถนนจำไม่ค่อยได้นะครับ ตั้งแต่เป็นเด็กเลยแต่เป็นคนอุทุมพรแต่ว่าจำถนนไม่ค่อยได้นะครับ จำได้แต่ว่าอยู่ตรงไหนตรงไหนแค่นั้นเองถนนไม่ค่อยจำนะครับ นี่เหมือนอยู่กรุงเทพนี่จำแม่นเลย ถ้าไม่จำก็หลงทางนะครับ เมืองอุทุมพรก็จำเอาแค่ร้านค้าที่เราจะไปซื้อนะครับ ในส่วนตัวผมนะครับ แต่บางคนแม่นก็อาจจะจำแม่นว่าถนนเส้นอะไรนะครับ ตรงไปคือสถานีรถไฟนะครับ ตรงนี้แหละครับไปผ่าน วงกลมตรงหลังสถานีนะครับ ไม่เรียก เขาเรียกว่าหน้าหรือหลังก็ไม่แน่ใจนะครับ ส่วนผมชอบเรียกว่าเส้นหลังสถานีนะครับ นี่ตรงไปเรื่อยๆนะครับ อาคารก็ยังเป็น เดิมๆส่วนมากนะครับ ยังไม่มีตึก สูงๆนะครับขึ้นมานะครับ นี่อัปเดตให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ เส้นนี้จะมีธนาคารนะครับ หลายธนาคารนะครับ ก็มาอยู่เส้นนี้แหละครับ แต่ก็สลับสับเปลี่ยนกันนะครับ ตาม ยุคตามสมัยนะครับ สี่แยกนะครับ ฝั่งขวามือเรานะครับ ไปไทยรามานะครับ โรงหนังเก่านะครับ ทะลุบ้านตำแยนะครับ เราตรงไปเรื่อยๆนะครับ โซนนี้ก็จะเป็น ร้าน พวกเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ มีหลากหลายนะครับขึ้นนะครับ ร้านอาหารแต่ก่อน ก็จะมีนะครับ ปัจจุบันก็ ร้านอาหารต่างๆก็ขยายออกไป นอกๆเมืองนะครับ เพื่อสะดวกกับการจอดรถนะครับ คือรถเยอะขึ้นนะครับ การจะเปิดร้านอาหารก็สำคัญสถานที่จอดรถนะครับ ความสะดวกสบายของลูกค้านะครับ ส่วนใหญ่ก็ปรับเปลี่ยนธุรกิจกัน หลายเจ้านะครับ ในอุทุมพรพิสัยนะครับ เราเห็นวงกลม ตรงสถานีรถไฟแล้วนะครับ เราจะเลี้ยวซ้ายออกตรงนี้เป็นวันเวย์นะครับ ด้านหลังสถานีก็คือตรงมานะครับ อันนี้เราจะเลี้ยวซ้ายเพื่อจะไปวน ข้ามไปอีกฝั่งนะครับ บรรยากาศ ของ ตลาดอุทุมพรนะครับ ในตัวเมืองนะครับ ตัวอำเภอนะครับ วันนี้พามาอัปเดตนะครับบรรยากาศบ้านเฮานะครับ อุทุมพรพิสัยนะครับ เส้นนี้ก็ไม่เปลี่ยนแปลงมากนะครับ หลังสถานี มีร้านค้าใหญ่ๆมาเปิดนะครับแต่ว่ายังไม่ได้เต็มพื้นที่นะครับ อุทุมพรนี้เป็นเมืองเก่านะครับ19ตำบลนะครับตำบลในอำเภออุทุมพรพิสัย ถือว่าเป็นอำเภอใหญ่นะครับเมื่อก่อนก็ รวมเมืองจันทร์นะครับบึงบูรนะครับ โพธิ์ศรีสุวรรณ ไว้เป็นอำเภอเดียวนะครับจะถ่ายบัตรติดต่อราชการนี้ต้องใช้เวลา1วันเต็มๆนะครับผมอายุ15นี้ไปถ่ายบัตรนี้โอ้เสร็จบ่าย3โมงเลยนะครับออกมาตั้งแต่7โมงเช้านะครับ ในยุคที่ผมเป็นวัยรุ่นใหม่ๆมาถ่ายบัตรที่อำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ ในอำเภอหลังเก่านะครับปัจจุบันก็เป็น เทศบาลกำแพงนะครับ เราจะเลี้ยวขวานะครับตรงนี้นะครับเพื่อจะ ข้ามทางรถไฟนะครับตรงนี้ก็จะเป็นร้านผลไม้นะครับในโซนหลังสถานีนี้ ใครชื่นชอบนะครับในเรื่องของ ผลไม้สดก็นี่นะครับหลายแผงเลยนะครับที่ขยายออกมานะครับเป็นตลาดนะครับ ตลาดอุทุมพรก็มีตลาดเช้าตลาดเทศบาลนะครับแล้วก็ตลาดนัดทุกวันที่2 12แล้วก็22นะครับ นี่นะครับ ตลาดเก่าบ้านเฮาตำแยไม่แน่ใจว่า ยังค้าขายกันอยู่หรือเปล่านะครับที่เป็นจัดงานทุกวัน เสาร์อาทิตย์นะครับ นี่คือเราข้ามทางรถไฟมานะครับ เดี๋ยว รถไฟผ่านมาพอดีเดี๋ยวเราชมรถไฟสักครู่หนึ่งครับเข้าสถานีรถไฟนะครับมาจาก อุบลราชธานีนะครับ เดี๋ยวดูรถไฟในสถานีอุทุมพรพิสัยนะครับ เข้าชานชาลานะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายไป เส้นอุทุมพรปรางกู่นะครับ รถไฟอุทุมพรพิสัยนะครับ กำลังเข้าสถานีอุทุมพรพิสัยนะครับ อุบลราชธานีนครราชสีมาขบวนนี้นะครับ เรามาเดินทางต่อเพื่อเข้าเส้นถนนอุทุมพรปรางกู่นะครับนี่คือถ้าคนพื้นที่เขาจะเรียกฝั่งทนนะครับ เป็นเรียกมาโอ้นานแล้วนะครับได้ยินชื่อว่าฝั่งทนฝั่งทนนะครับคนอุทุมพรนะครับแต่ก่อนก็งงๆว่าเอ๊ะฝั่งทนที่ไหนก็คือข้ามทางรถไฟมาฝั่งนี้แหละครับเขาเรียกฝั่งทนนะครับร้านค้าร้านขายก็เยอะขึ้นนะครับในโซนนี้นะครับ เส้นนี้ก็คือมีต้นตาลสวยแล้วก็วัดแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวเยอะนะครับ หากใครได้ผ่านเส้นนี้ก็ลองมาเที่ยวชมกันนะครับ ถนนต้นตาลดาบคุณตาวิชัยนะครับ ที่ปลูกไว้ช่วงตำบลทุ่งชัยตำบลโคกจานนะครับ ทางไปปรางกู่แล้วครับ เส้นนี้สวยงามนะครับ ลองมาชมกันได้เราก็หลายวัดนะครับ ที่น่ามาท่องเที่ยวนะครับในเส้นนี้นะครับ ร้านค้าร้านขายริมถนนก็เยอะนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอาหารนะครับ ผ่านตรงไหนก็แวะตรงนั้นนะครับ เพื่อกระจายรายได้ให้กับชุมชนด้วยนะครับ ครับวันนี้ก็พามาเที่ยวชมนะครับ เมืองอุทุมพรพิสัยอีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับการเดินทางในวันนี้นะครับ ขอบพระคุณที่รับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ